Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
วันนี้มาพามาดูสกู๊ปพิเศษ คุยกันเรื่องปีกนกนะครับ อย่างคลิปที่แล้วเราไปดูแล้วเนาะว่าวีโก้ปีกนกมัน มันแตกมันฉีกตรงช่วงตรงนี้ ทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนปีกนกนะครับ จริงๆผมจะเน้นมากๆสำหรับรถ Ford Mitsu Isuzu ปลายปีกนกเขาจะค่อนข้างบางเห็นไหมจุดยึดเขา จะบางมากๆอ่ะดูด้านนี้ดีกว่า บางมากๆร้านบางร้านก็อาจจะแนะนำให้ลูกค้าแบบยกแล้วเปลี่ยนลูกหมากปีกนกนะเปลี่ยนเฉพาะลูกหมากเดียวเป็นลูกหมากยาวขึ้นลูกหมากปรับองศาอะไรเงี้ยแล้วแต่เขาจะเรียกกัน ซึ่งถ้ามันแน่นกับตัวเบ้าเนี่ยมันก็ดี แต่แต่ถ้ามันไม่แน่นเนี่ยมันมันลูกหมากตัวเนี้ยใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะเขย่าแล้วมันก็จะตีปีกนกตรงนี้ฉีก อันนี้คือกรณีเปลี่ยนลูกหมากในกรณีที่เป็นปีกนกเดิม เอ่อทำไมมันถึงฉีกได้โดยปกติปีกนกเราจะขนานแทบจะขนานกับพื้นโลกแบบนี้เนาะ องศาเราไม่ต้องพูดถึงเราเอาดูกันภาพรวม แต่พอเรายกขึ้นอ่ะปีกนกมันจะแอนแบบนี้ แล้วลูกหมากมันก็จะงอแบบนี้ หลักลูกหมากกันยึดกับคอม้ามันจะงอแบบนี้เนาะทีเนี้ย พอมันงัดกันมากๆเวลารถเราใช้งานนะมันก็จะเกิดการงัดที่ปลายปีกตรงนี้ ทีนี้มันก็จะทำให้ตรงนี้แหละฉีก มิตซูอีซูฟอร์ดนะครับจุดนี้นะ จุดนี้จะเป็นเหมือนกันหมด เอ่อโตโยต้าก็เป็นแต่โตโยต้าโตโยต้าปีกนกเขาจะค่อนข้างหนานิดนึงมันเลยทำให้อาการเกิดน้อยแต่สามยี่ห้อเนี่ยจะเป็นบ่อยก็แนะนำให้ยกสองนะครับแนะนำให้เปลี่ยนปีกนกปรับองศา อ่ะเราเดี๋ยวมาดูปีกนกปรับองศากันเพราะว่าเขาปรับยังไง เมื่อกี้เราแจ้งมันแล้วเนาะว่า พอเรายกขึ้นปีกนกลูกหมากจะเอียงแต่อันเนี้ยพอเป็นปีกนกปรับองศา เขาจะปรับตรงนี้มาเลยเห็นไหม ตรงนี้มันจะเป็นมันจะตั้งตรงเลยอย่างฟอร์ดเนี่ยมันจะรองรับการยกสองนิ้วถึงสามนิ้วแต่ถ้ายกหนึ่งนิ้วอ่ะผมก็จะไม่เปลี่ยนนะเพราะมันตั้งศูนย์ยาก ถ้ายกหนึ่งนิ้วผมก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนแค่ยกสองกับยกสามเท่านั้น ตรงนี้มันก็จะตรงทีเนี้ยเวลาเราเราปรับมุมล้อปรับปรับ ตั้งศูนย์ล้อเนี่ยมันจะตั้งง่ายเพราะมันไม่ขืนมันไม่งัด มันก็จะทำงานแบบค่อนข้าง smooth นะครับเรื่องกินหน้ายางกินอะไรอย่างอันนี้ที่เป็นโตต้าเห็นไหมพอเปลี่ยนปีกนกใหม่อะครับมันจะเขย่าได้มันจะหลวมอันนี้ผมไม่ได้ขยับที่ปลายนะอันนี้ขยับที่ตัวโคนมันเลย อืมใช้คำว่าลูกหมากเขาไม่พอดีกับกับเบ้ามันดีกว่า มันก็เลยใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็เลยหลวมทีแรกมันก็อาจจะไม่แน่นมากไม่ฟิตแบบแน่นเลยอะตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะจนมันหลวมมันก็จะตีให้ตรงนี้ร้าวเนี่ยเห็นรอยร้าวตรงนี้ไหม มันก็จะเขย่าให้ปีกนกฉีกซึ่งโตต้าปีกนกฉีกมันฉีกยากนะของโตต้าเพราะว่าเขาพับม้วนมามันทำให้จุดรับแรงมันแข็งแรง แล้วพอมันเขย่าแตกก็จะเนี่ยอย่างนี้แหละพอลามไปเรื่อยๆมันก็จะหักครึ่ง หักตรงเบ้าพอดี ทุกยี่ห้อเป็นเหมือนกันถ้าจะฉีกมันฉีกตรงนี้เพราะตรงนี้คือจุดรับแรงไอ้ตรงเนี้ยมันมีสองข้างมันกระจายมันกระจายจุดรับแรงแต่อันนี้มันจุดเดียว จะเป็นประมาณนี้นะครับเรื่องปีกนก ของผมก็จะ fix เป็นรุ่นๆไปว่ารุ่นไหนจำเป็นรุ่นไหนก็เปลี่ยนได้ก็ดีไม่เปลี่ยนก็ได้อะไรเงี้ยก็จะมีแล้วแต่การใช้งานของลูกค้าแนะนำตามตรง แต่คันนี้ลูกค้าก็มาปรึกษาเราว่าด้วยศูนย์ล้อต่างๆด้วยด้วยอะไรต่างๆเราก็แนะนำให้เขาเปลี่ยนไปอย่างคันนี้ลูกค้ามีจุดประสงค์ยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนโช้คเราก็แนะนำเอาที่จำเป็นก่อนจำเป็นในการใช้งานถ้าถ้าคุณรับเรื่อง feeling ความแข็งกระด้างได้เรื่องเรื่องความนุ่มนวลอะไรพวกเนี้ยคุณรับได้ก็ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องไปเปลี่ยนมันครับเรื่องโช้ค ก็เปลี่ยนแค่ปีกนกอย่างเดียว คันนี้ก็เปลี่ยนปีกนกอย่างเดียวครับไม่มีอะไรเปลี่ยนปีกนกตั้งศูนย์แล้วเราก็แก้ไขพวกเก็บงานพวกซุ้มล้อให้ลูกค้าแค่นั้นครับไม่มีอะไรก็เสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้ ฝากร้านส่งงานก็ฝาก เพจร้านนะครับ Good Garage อุบลราชธานี TikTok นะครับ YouTube แล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็ได้ก็ติดตามได้ครับทุกอย่างทุกช่องทางก็จะมีอัปเดตคลิปงานหน้าร้านอัปเดตคลิปเที่ยวป่าอัปเดตคลิปแข่งออฟโรดประเภทนี้มีเรื่อยๆครับขอบคุณครับยังไงฝากติดตามด้วยลากันไปก่อนวันนี้
Still go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard.